สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันของวันจันทร์ที่สี่นะคะ วันจันทร์ที่สี่แอดให้ไปวิ่งลูดนะคะ วิ่งลูดสาม สี่ ห้าเนาะวิ่งลูดให้ไปที่สาม สี่ ห้านะคะ จับคู่นะคะตัวเจาะสาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะคะ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะคะก็กลับหัวเอาค่ะกลับหัวเป็นหกเป็นเก้าเอานะคะ ดาวีนะคะดาวีไปเก้าหกเบิ้ลนะคะเก้าดาวีคืนนี้นะคะไปเก้าหกเบิ้ล ห้าหกเก้าเป็นเลขทูบนะคะห้าหกเก้าเลขทูบ ตารางนะคะในตารางมีแปดหนึ่งห้านะคะแปดหนึ่งห้า เจ็ดเก้าหกศูนย์นะคะ แปดหนึ่งห้า เจ็ดเก้าหกศูนย์ก็เอาไปวินเอาได้นะคะวินทำยังไงตีก็หาจับเอาในตารางนั่นแหละค่ะ อย่างเช่นเก้าศูนย์ห้า หนึ่งห้าศูนย์อะไรอย่างนี้ที่แอดไม่ได้จับให้นะคะ ตามสูตรนะคะให้แปดชุดนะคะ ตามสูตรให้แปดชุดแปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดเก้า แปดห้าหนึ่ง แปดห้าเก้านะคะ หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดเก้า หกห้าหนึ่ง หกห้าเก้านะคะก็กลับหัวเป็น หกเป็นเก้าเอาค่ะกลับหัวเป็นหกเป็นเก้าเอา หกเจ็ดเก้า หกห้าเก้าแอดก็แปลงออกมานะคะแอดก็แปลงออกมาเป็นปากกาสีแดงนะคะเป็นปากกาสีแดงนั่นแหละ ส่วน หนึ่งแอดก็แทนค่าเป็นศูนย์ให้เป็นปากกาสีแดงนะคะนอกเหนือจากในที่แอดจับให้ก็ไปหาจับเอานะคะก็หาจับเอาอย่างเช่นเจ็ดหนึ่งศูนย์อย่างนี้ค่ะในตาราง ตัวตัดเล่นในตารางแอดก็เอาขึ้นเป็นเลขชุดให้แล้วนะคะถ้าตัวไหนซ้ำนะคะ ถ้าตัวไหนซ้ำแอดตาลาย เขียนซ้ำกันนะคะก็เอาเลขไหลของวันนั้นขึ้นได้เลยนะคะเลขไหลของสมมุติว่าวันนี้ไหลสามเจ็ดอย่างนี้ก็สามเจ็ดขึ้นนะคะ เลขไหลของวันจันทร์พรุ่งนี้เนาะก็ไม่รู้อะไรจะอะไรจะไหลก็ให้ไหลในเลขชุดของเรานะคะหรือตัววิ่งรูดของเราก็ได้เนาะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะสำหรับแนวทางเล่นทั้งวันนะคะอันนี้เล่นได้ทุกหวยนะคะเล่นได้ทุกหวยแต่จะเข้าทุกหวยหรือเปล่านั่นแหละแค่นั้นละค่ะ แอดก็มาลงคลิปให้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะ โม แอดก็ ไปก่อนนะคะไม่ไหวแล้วค่ะคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ